รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับรถยนต์ Foton Cummins ก้าวล้ำแตกต่างอย่างมีพลัง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษติดล้อค่ะ Welcome to English on Wheels รายการที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษแบบติดล้อเลื่อนไหลไม่สะดุด ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีทางเลือกมากมายเลยสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะขับรถไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ แต่ว่ามีทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมนี่เคยกันบ้างหรือเปล่า เดินทางโดยรถไฟค่ะ Sightseeing tour by train is an interesting option คำศัพท์ค่ะ option O P T I O N option ก็คือทางเลือกค่ะ เหมือนกันกับคำว่า choice C H O I C E choice ค่ะ แล้วก็มีคำว่า alternative A L T E R N A T I V E alternative ทางเลือกค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ยังไม่เคยเดินทางท่องเที่ยวโดยรถไฟแล้วก็วันนี้เอ๋จะมาแนะนำนะคะ ว่าจะต้องอะไรยังไงบ้างแล้วมีหลากหลายเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปลุยกันเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เอ๋ก็มาตามนัดจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ท่านก็บอกว่าแล้วว่าจะพาเอ๋เนี่ยมาดูตู้โดยสารรถไฟที่จัดทำขึ้น เพื่อที่จะเอาใจเหล่านักท่องเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านวุฒิชาติกัลยาณมิตรนะคะ
ครับ
ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่จะต้องทำตามสัญญาว่าจะพาไปดูในเรื่องของรถขบวนท่องเที่ยว ว่าแต่ว่าคุณเอ๋อยากจะดูประเภทไหนก่อนล่ะครับ
ค่ะ แปลว่านะคะมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ให้เลือกกันนะคะ แล้วก่อนที่จะไปชมขอถามท่านก่อนดีกว่าเลยนะคะ ว่าเสน่ห์เฉพาะตัวของการเดินทางท่องเที่ยวโดยรถไฟเนี่ยอยู่ที่อะไรนะคะ ถ้าเป็นประโยคภาษาอังกฤษค่ะ What is the charm of train exhibition that differs from other means? คำว่า charm ค่ะ C H A R M charm แปลว่าเสน่ห์ค่ะ differ D I F F E R differ แปลว่าแตกต่างค่ะ ส่วนคำว่า expedition E X P E D I T I O N expedition ก็คือการเดินทางอย่างมีวัตถุประสงค์ค่ะ
สำหรับผมแล้วเสน่ห์ของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟนะครับยากที่ยานพาหนะชนิดใดจะเทียบเท่าได้ โดยเฉพาะเสียงปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักเนี่ย ยานพาหนะชนิดอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับ นอกจากความคลาสสิกก็อยู่ที่เราจะได้ซึมซับความงดงามของทิวทัศน์สองข้างทางที่อาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับในการเดินทางด้วยยานพาหนะชนิดอื่นๆนอกจากการเดินทางด้วยรถไฟ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เทียบเท่าใช้คำว่า match M A T C H match ส่วนซึมซับค่ะ absorb A B S O R B absorb การซึมซับค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะยังมีคำศัพท์ที่แปลว่า ความงาม ความสวยงามค่ะ beauty B E A U T Y beauty ส่วนวิวทิวทัศน์สองฝั่งเลยนะคะ มองซ้ายก็สวยขวาก็สวยค่ะ วิวทิวทัศน์ scenery S C E N E R Y scenery
และเรายังจะได้เห็นภาพวิถีชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานีต่างๆด้วยนะครับที่สำคัญปัจจุบันรถไฟไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นด้วย
ค่ะตื่นเต้นแล้วค่ะ อยากจะเห็นแล้วนะคะ ว่าจะเป็นรถไฟหรือว่าการท่องเที่ยวสไตล์ไหนที่เหมาะกับชาวต่างชาติ อยากจะเป็นนักท่องเที่ยวแล้ว
ครับเราไปดูกันเลยไหมครับ อันนี้ก็เป็นตู้โดยสารแบบแรกที่เราภูมิใจเสนอเป็นตู้โดยสารท่องเที่ยวแบบโอท็อป
คำว่า OTOP นี้เนี่ยนะคะ เราก็คุ้นหูกันเป็นอย่างดีเลย จริงๆแล้วเนี่ยย่อมาจาก one ตำบล one product ก็คือ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ใช่แล้วครับคุณเอ๋โดยตู้โอท็อปเนี่ยเป็นความร่วมมือกันระหว่างการรถไฟของประเทศไทยและการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวตู้โดยสารแบบนี้เรามีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ตู้นะครับสามารถรองรับผู้โดยสารเนี่ยได้ถึง112ท่าน
ค่ะ ถ้าเป็นประโยคภาษาอังกฤษนะคะก็คือ There are two OTOP cars which can carry 112 passengers.
คุณเอ๋ลองหันไปดูด้วยครับนะครับนอกจากตู้ด้านนอกเนี่ยนะครับจะถูกตกแต่งด้วยสีสันของสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญแล้วนะครับยังให้ความรู้สึกสนุกสนานตามชื่อโครงการกินเที่ยวช็อปโอท็อปเทรน
ค่ะ The exterior is decorated with pictures of scenic places around Thailand.
ด้านในนะครับจะถูก renovate ใหม่ทั้งหมดมีการปูพื้นไม้ใหม่การเปลี่ยนห้องน้ำการเปลี่ยนเบาะที่นั่งซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยเกิดความสะดวกสบายมากกว่าเก่าหลายเท่าตัวทีเดียว
เมื่อกี้นะคะท่านวุฒิชาติได้พูดคำที่น่าสนใจมาหนึ่งคำ คำว่า renovate R E N O V A T E renovate ความหมายนะคะก็คือทำให้มีชีวิตชีวาใหม่นะคะ หรือว่าปฏิสังขรณ์นั่นเองล่ะค่ะ ส่วนคำอื่นๆที่อยากจะให้จดจำไว้นะคะคำว่าสบายภาษาอังกฤษ comfortable C O M F O R T A B L E Comfortable ไม่ต้อง comfortable นะคะ comfortable พอแล้วค่ะ และมีอีกหนึ่งคำศัพท์นะคะที่ใช้คู่กับคำว่า comfortable นั่นก็คือ convenience C O N V E N I E N C E convenience แปลว่าความสะดวกสบายค่ะ มีข่าวว่าคือสามารถที่จะชมวิวไปสองข้าง แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยจริงเหรอคะ
จริงครับ มีแบบครบครันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมินิบาร์นะครับ คาราโอเกะ และที่สำคัญเราทำหน้าต่างบานใหญ่สำหรับชมทัศนียภาพสองข้างทางไว้ด้วยครับ
ฟังอย่างนี้อยากจะเห็นแล้วนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเอ๋ขอตัวขึ้นไปชมข้างบนรถไฟโอท็อปก่อนนะคะ แล้วช่วงหน้าค่อยกลับมาพบกันพักสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนโดยบริษัท Korea LED and Equipment จำกัด
สำหรับตู้นี้เราได้ปรับโฉมขึ้นมาใหม่เพื่อเอาใจนักปั่นจักรยานโดยเฉพาะครับ
เจ๋งมาก ๆ เลยนะคะ ภายในเนี่ยดูกว้างขวางมากเลยละค่ะ ไม่ทราบว่าสามารถที่จะรองรับอะนะคะจักรยาน แล้วก็นักปั่นได้กี่คนคะเนี่ย This car is specially designed for bikers as the interior is quite spacious. What's the maximum capacity?
สามารถบรรจุผู้โดยสารรวมทั้งจักรยานเนี่ยนะครับได้ 30 คนนะครับ คุณเอจะเห็นนะครับว่าเรามีการปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประตูนะครับที่เราทำให้มันมีบานใหญ่ขึ้นกว่าปกติ เพื่อเป็นการที่จะสามารถนำจักรยานเนี่ยขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเรายังจัดที่นั่งไว้สำหรับนักปั่นจักรยานโดยเฉพาะด้วยครับ
Biker B I K E R biker นักปั่นจักรยานค่ะ Interior I N T E R I O R interior ก็คือภายใน spacious S P A C I O U S spacious พื้นที่กว้างขวางค่ะ และยังมีคำศัพท์เพิ่มเติมที่น่าสนใจดังต่อไปนี้เลยค่ะ maximum M A X I M U M maximum สูงสุดหรือว่ามากสุดค่ะ capacity C A P A C I T Capacity ปริมาณที่รับได้ค่ะ แล้วผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับทริปนั่งรถไฟไปปั่นทางเราได้เริ่ม create เส้นทางที่น่าสนใจไว้มากมายคงจะได้สมใจนักปั่นหลายๆคนแน่นอนทั้งนี้ดูได้จากความนิยมของการมาใช้บริการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เป็นทริปที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยน่าจะเอาจักรยานเนี่ยมาด้วยเลยนะ
ต้องลองครับผมว่าต้องถูกใจคุณเอแน่นอนแต่ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกตู้นึงดีกว่าซึ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆส่วนจะเป็นตู้อะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน
มีเซอร์ไพรส์มาฝากค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ว่าเป็นตู้อะไรค่ะ This carriage provides special equipment for handicapped passengers.
อันนี้ก็เป็นตู้สำหรับผู้พิการนะครับหรือผู้สูงอายุที่ใช้รถวีลแชร์นะครับซึ่งการขึ้นลงของรถเนี่ยก็จะใช้เป็นระบบลิฟต์ยกขึ้นนะครับ
ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าเราควรที่จะคำนึงถึงทุกๆคน
ใช่ครับ
ค่ะ มาเน้นกันที่คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ special equipment S P E C I A L E Q U I P M E N T special equipment ก็คืออุปกรณ์พิเศษค่ะ handicapped H A N D I C A P P E D handicapped ก็คือผู้พิการหรือว่าไม่ต้องเติม PED ไปก็ได้เป็น handicap H A N D I C A P handicap ผู้พิการค่ะ passenger P A S S E N G E R passenger ผู้โดยสารค่ะ
ผมว่าเรามาทดลองดูไหมครับ
ค่ะ
ครับนี้เราเข้ามาถึงในตัวรถแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่เห็นเนี่ยคือเราจะปรับปรุงใหม่ทั้งหมดให้เหมาะสมกับการใช้งานของผู้พิการนะครับหรือผู้สูงอายุแล้วก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางด้วยครับ
คำศัพท์เพิ่มเติมมีคำว่าเหมาะสมค่ะ เหมาะสมภาษาอังกฤษ suitable S U I T A B L E suitable ส่วนการเดินทางค่ะ journey J O U R N E Y journey นอกจากนี้แล้วมีบริการพิเศษพิเศษอย่างอื่น
ครับที่สำคัญคือต้องมีที่เก็บรถวีลแชร์มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการแล้วก็มีปุ่มสำหรับเรียกพนักงานในกรณีที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ
ไม่ทราบว่ามีให้บริการทั้งหมดเนี่ยนะคะ กี่ตู้คะ
สำหรับรถประเภทนี้เรามีให้บริการทั้งหมด10ตู้นะครับซึ่งเราใส่ไว้ในส่วนของการเดินทางปกติด้วย และก็การเดินทางในระบบของการท่องเที่ยวด้วย
อำนวยความสะดวกให้เขาเต็มที่เลยนะคะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน
เต็มที่เลยครับ ใช่ครับ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมกันนะคะ พนักงาน attendant A T T E N D A N T attendant พนักงานค่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ๋ขออนุญาตเดินชมเพิ่มเติมกันเนาะ
ได้ครับเชิญฮะ ครับคุณเอ๋ครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีรถไฟขบวนพิเศษ ซึ่งเป็นสีม่วงนะครับหรือรถไฟ VIP ภายในตู้โดยสารเนี่ยมีการออกแบบตกแต่งอย่างหรูหราสวยงามทีเดียวครับเรียกว่าหรูที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยล่ะ
เพิ่มเติมคำศัพท์นะคะหรูหราสง่างาม งดงาม อลังการนะคะ <laughs> luxury แปลว่าหรูหราค่ะ L U X U R Y luxury. The purple train is the most luxurious train of all. รถไฟสีม่วงนะคะ เป็นขบวนรถไฟที่หรูหราที่สุดของทั้งหมดเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับรถไฟ VIP ก็จะมีตู้โดยสารติดกัน3ตู้นะครับโดยตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้เสบียงมีโซนบาร์นะครับสำหรับเครื่องดื่มต่างๆและที่สำคัญมีห้องครัวขนาดใหญ่ไว้ให้สำหรับปรุงอาหารด้วย
ว้าว มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันนะคะ ติดกัน connect C O N N E C T connect ตู้พ่วงติดกันก็เป็น connected carriage C O N N E C T E D C A R R I A G E connected carriage ส่วนของห้องที่ติดตั้งเครื่องครัวค่ะ kitchenette K I T C H E N E T T E kitchenette แล้วในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเดี๋ยวเราจะมาถามท่านต่อเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างคะ
ครับตู้ต่อมาก็จะเป็นห้องประชุมสัมมนานะครับมีให้เลือกทั้งห้องเล็กห้องใหญ่ส่วนตู้สุดท้ายเป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัวและเตียงอย่างดีรับรองนอนหลับสบายตลอดการเดินทางแน่นอนครับ
การประชุมค่ะ conference C O N F E R E N C E conference เรียกว่าสะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ จะมีการประชุมก็มีห้องรองรับตรงนี้ด้วย น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เหมาะสำหรับการเดินทางเป็นหมู่คณะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ขออนุญาตคุณผู้ชมเนี่ยพักกันสักครู่เดียวนะคะ แล้วช่วงหน้ายังมีอะไรที่น่าสนใจรอกันอยู่ที่นี่ค่ะ รายการภาษาอังกฤษติดล้อค่ะ จากที่ได้ชมนะคะ แล้วก็ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับขบวนรถไฟท่องเที่ยวทั้งหมดนี้นะคะ เอ๋เนี่ยยังอยากจะนั่งรถไฟเที่ยวเล่นเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าอยากจะสอบถามในเรื่องของราคาค่าใช้จ่ายว่าคิดอย่างไรเท่าไหร่เอ่ย มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ What is the going rate for the VIP train?
สำหรับเรทราคาก็จะขึ้นอยู่กับ 1 ในเรื่องของระยะทาง วันเวลาที่จะเดินทางจำนวนกี่วัน และประเภทตู้โดยสารที่จะเลือก ซึ่งเราสามารถรองรับการเดินทางทั้งแบบเดี่ยว แบบเป็นหมู่คณะ หรือการจัดสัมมนาแบบกลุ่มใหญ่ ไปกลับไปประชุม กินไปเที่ยวไปประชุมไปก็สนุกไม่น้อยเลยนะครับ
คำศัพท์ที่น่าสนใจในช่วงนี้เนี่ยนะคะ แต่ละบุคคล individual I N D I V I D U A L individual ค่ะ ถ้าเป็นหมู่คณะค่ะ group G R O U P group ถ้าเราจะไปสัมมนานะคะ ใช้คำว่า seminar S E M I N A R seminar การสัมมนาค่ะ ระยะทาง distance D I S T A N C E distance ยิ่งฟังยิ่งอยากจะหาเวลาเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับรถไฟไทยสักครั้งแล้วละค่ะ มีตัวเลือกให้หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ
ด้วยเส้นทางรถไฟที่ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับทำให้ความหลากหลายในเส้นทางท่องเที่ยวก็มีมากมายเช่นกันครับคุณเอกครับ
นอกจากบริการเหล่านี้นะคะ เห็นว่ามีการท่องเที่ยวแบบไปเช้า เย็นกลับก็มี
ใช่ครับ โดยเฉพาะทุกวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีรถไฟขบวนท่องเที่ยวที่ออกจากหัวลำโพง ช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับ เส้นทางก็ล้วนน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรี นครปฐม หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการจัดเส้นทางท่องเที่ยวขึ้นมาตามเทศกาลของแต่ละภาคแต่ละจังหวัด เช่นการไปชมทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดชัยภูมิ หรือการนำรถจักรไอน้ำซึ่งต้องบอกเลยว่าคลาสสิกที่สุดและหาไม่มีแล้วนะครับ ออกมาวิ่งในช่วงเวลาพิเศษในเทศกาลสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งเราก็มีการจัดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำครับ
ท่องเที่ยวใกล้ๆค่ะ แบบใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะคะ เรียกเป็นภาษาอังกฤษได้หลายคำเลยค่ะ excursion E X C U R S I O N excursion หรือว่าจะเป็น short journey S H O R T J O U R N E Y short journey short trip short แล้วก็ trip T R I P short trip หรือจะเป็น jaunt J A U N T jaunt ก็ได้ค่ะ แล้วถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถที่จะติดต่อโดยช่องทางอะไรบ้างคะ
ก็หลากหลายทีเดียวครับ เป็นต้นว่านะครับ โทรมาสอบถามได้ที่ call center หมายเลข 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือทางเว็บไซต์ของเรานะครับ
ค่ะ
www นะครับ railway.co.th ครับ
จะโทรหรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลนะคะออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้ววันนี้เอจะต้องขอบคุณนะคะ ท่านวุฒิชาติกัลยาณมิตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอ๋ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะแล้วก่อนที่จะจากกันไปเหมือนเดิมนะคะเอ๋ก็มีเทคนิคจะทำให้คุณเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้นในเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันถึงความแตกต่างของ3คำนี้ค่ะ sometime เขียนติดกัน sometimes เขียนติดกันมี s แล้วก็ some เว้นวรรค time ค่ะ3คำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่คำแรกเลย sometime S O M E T I M E เขียนติดกันนะคะหมายถึงณเวลาหนึ่งในอดีตหรือว่าในอนาคตค่ะตัวอย่างประโยคนี้เลย Sometime after 9 everybody left. Sometime after 9 everybody left ซึ่งประโยคนี้ความหมายก็คือช่วงเวลาหลัง3 ทุ่มนะคะทุกคนกลับไปหมดเลยค่ะส่วนคำที่2นะคะ sometimes S O M E T I M E S เขียนติดกันแล้วก็มี s ปิดท้ายเนี่ยเขาจะแปลว่าบางครั้งบางคราวค่ะอย่างเช่น sometimes I want to do things on my own อีกครั้งหนึ่งค่ะ sometimes I want to do things on my own ซึ่งประโยคนี้ความหมายก็คือบางครั้งเนี่ยฉันก็อยากจะทำอะไรด้วยตัวเองบ้างและเราก็จะมาดูคำศัพท์สุดท้ายนะคะ some เว้นวรรค time S O M E เว้นวรรค T I M E sometime คำนี้เนี่ยนะคะแปลว่ามีเวลาบ้างหรือเปล่าอย่างเช่น Do you have some time to check my work? คุณมีเวลาหรือเปล่าที่จะตรวจงานของฉันค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการภาษาอังกฤษติดล้อเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะคะและอย่าลืมนะสามารถแนะนำมาได้เลยว่าอยากจะให้เราเนี่ยไปค้นหาคำศัพท์กันที่ไหนตาม Facebook Fanpage ของเราวันนี้เอและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ